ค่ะวันนี้นะคะเรามาดูสภาพของต้นสตรอเบอรี่ของเราที่ได้มาจากภูเรือนะคะ คือ ตอนเอากับเขามานี่คือ มันสวยมากนะคะ ต้นก็ใหญ่ เป็นกออย่างสวยเลยนะคะ แต่ทีนี้พอเราเอามาที่บ้านนะคะ เนื่องจากระยะเวลาด้วยแหละ กว่าจะมาถึงบ้านนะคะ หลายวันกว่าจะได้ลงปลูกนะคะ พอมาลงปลูกเสร็จเนี่ย เรารดน้ำนะคะ อาจจะเป็นเพราะวิธีการให้น้ำของเราเนี่ยไม่เหมือนเขานะคะ คือเรา รดน้ำจากสายยางเลยนะคะ ส่วนเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับระบบน้ำหยดนะคะ ในการให้น้ำของต้นสตรอเบอรี่ สภาพที่ได้เนี่ยนะคะ เรามาดูเนี่ย มันเหี่ยวลงทั้งกอเลยนะคะ เหี่ยวลงหมดเลย อันนี้คือถือว่าฟื้นแล้วในระดับหนึ่งนะคะ แต่เราก็ยังไม่ไว้วางใจทีนี้ เราจะทำยังไงดีนะคะ ก็เลยคิดว่าจะลองใช้วิธีการควบแน่น นะคะ ทดสอบเราจะมาทดสอบโดยการควบแน่นนะคะ นี่มาดูไหลเนี่ย สภาพเนี้ยนะคะ ไม่น่ารอด นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไหลเนี้ยนะคะ ลองไปทำควบแน่นดูนะคะ ว่าเขาจะรอดไหม นะคะ เราจะช่วยชีวิตสตรอเบอรี่ของเราได้ไหมนะคะ ซื้อมากระถางเนี้ยนะคะ200 บาท ก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ ซื้อมาทั้งหมด5กระถางทางนี้ด้วย นี่เรามาลงนะคะ สภาพไม่ได้ต่างกันเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองควบแน่นดูว่ามันจะฟื้นได้ไหมนะคะ เนี่ยนะคะไหลเนี้ยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆของเขา อันนี้คือต้นแม่ไหลมันจะออกมาเยอะมากนะคะ ที่เราซื้อเพราะว่า เราคิดว่าเราจะได้ต้นลูกมันเยอะนะคะ พอมาถึงเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ มันเหี่ยวมากเลยนะคะ เหมือนจะตายลงไปเลยนะคะ เราก็เลย แก้ปัญหาเบื้องต้น โดยการ ตัดใบทิ้ง ตัดใบออกเกือบหมดเลยนะคะ เหลือแค่ต้น กระจิตริด ต้นเล็กมาก นะคะเนี่ย นี่ อันนี้คือไหลแต่เราฝัง ดินเอาไว้นะคะ กลัดด้วย ก้านมะพร้าวนะคะ นี่ ตัดใบออกแล้วนะคะ ตัดใบออกก็เหลือแค่ต้นนิดเดียวนะคะ เหลือต้นนิดเดียว เนี่ย ตัดใบออกนะคะ เหลือต้นนิดเดียว เอาเฉพาะต้นที่อยู่ตรงกลางนะคะ ใบที่อยู่ตรงกลางไว้นะคะ เนี่ยค่ะ นิดเดียว เนี่ย ตัดออกนะคะ แต่ทีนี้ ต้นแม่มันจะตาย ต้นแม่มันจะตายนะคะ ก็เลยว่าจะเอาไหล ขึ้นจากดินให้หมด แล้วก็เอาไปใช้วิธีการควบแน่น พร้อมกับเอาต้นแม่เนี่ยนะคะ ตัดไหลออกให้หมดเลย แล้วก็เอาไปควบแน่น ลองดูนะคะว่าเขาจะฟื้นคืนมา ได้ไหมนะคะ แล้วก็จะสวยงามเหมือนเดิมไหมนะคะ ป้ายลองทำกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลองควบแน่นนะคะ ควบแน่นต้นสตรอเบอรี่ ไหลสตรอเบอรี่กันนะคะ เราเอาดินใส่เข้าไป ดินนี้ก็ชุ่มนะคะ เป็นดินที่ชุ่ม แล้วก็ เอาไหลสตรอเบอรี่นี้เลย เหี่ยวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไหลสตรอเบอรี่ที่ ใกล้จะตายแล้วนะคะ เราจะลองดูว่าเขาจะฟื้นให้เราไหมนะคะ เหี่ยวๆแบบนี้เลย เหี่ยวมากนะคะ รดน้ำนะคะ ให้พอชุ่ม ประมาณนี้นะคะ เอาขวด ในส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็ ใช้เทปกาว ใช้เทปกาวนะคะ จะมองเห็นไหมนี่ อันนี้คือไม่ให้อากาศภายนอกเข้าแล้วก็ไม่ให้อากาศด้านในระเหยออกไปด้วยนะคะ เขาก็เลยเรียกวิธีการควบแน่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง เราก็จะมาดูว่าเขาเกิดรากไหมนะคะ ถ้าเกิดรากก็แสดงว่าผ่านนะคะ ใช้ได้นะคะ โอเค อีกอาทิตย์หนึ่งเจอกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งอย่าลืมติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะมาเปิดให้ดูว่าน้องไหลสตรอเบอรี่ของเรานะคะ จะรอดไหมนะคะ บ๊ายบาย